ให้แก่ลูกหลานชั่วกาลนาน
และขอให้สำเร็จพระโพธิญาณ
และขอให้สำเร็จพระโพธิญาณ
สมดังที่ปรารถนาทุกประการเทอญ
ตามที่ปรารถนาทุกประการเทอญ
ตั้งใจกราบพระ พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าขอความรักษา
ข้าพเจ้าอยู่ความรักษา
ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบ เรียนเชิญพวกเราเตรียมกราบคณะสงฆ์ที่ท่านได้นำพวกเราเจริญพระพุทธมนต์เช้าในครั้งนี้พร้อมกันนะคะเพื่อแสดงความนอบน้อมแด่คณะสงฆ์ค่ะกราบ กราบ กราบ
ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน ที่ได้มาเจริญพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถทุกคน ก็เดี๋ยวอาจจะให้เวลาพวกเราเข้าห้องน้ำสักเล็กน้อยเพื่อ มาร่วมกิจกรรมของ ทาง คณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่ ซึ่งก็ได้ไปร่วมกิจกรรมของสังคมในการร่วมกันปลูกป่าคืนความ ชุ่มชื้นให้กับแผ่นดิน ช่วยเราแก้ปัญหาเรื่อง น้ำท่วม ที่เป็นเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำแล้วก็ท่วมหนักขึ้นทุกปี เราก็ไปแก้ที่ต้นเหตุโดยการที่เรา ทำบุญร่วมกัน สร้างทรัพยากรให้กับชาติให้กับแผ่นดิน ครับ ผู้ที่ได้เดินทางไปร่วมปลูกป่ากับหลวงปู่ก็จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ทางวิญญาณให้กับพวกเราได้ฟัง ก็ถือว่าการรับฟังก็ทำให้เราได้มีสติปัญญามีประสบการณ์ ได้เปิด ประตูทางวิญญาณใหม่ๆที่เราไม่มีโอกาสได้ร่วมเดินทางไปกับพวกเขาแต่ก็ได้มีส่วนในการได้ ฟัง ความรู้แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมบุญกับพวกเขาด้วยเดี๋ยวก็คงจะให้พวกเราเข้า ร่วมกิจกรรมในช่วงเช้าหลังจากที่เจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วก็เข้าห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกราบลาพระกัน พร้อมๆกันอีก อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
กราบ ค่ะกราบอนุโมทนากับญาติธรรมทุกๆท่านนะคะ เราพัก เข้าห้องน้ำห้องท่ากันสักครู่นะคะลำดับต่อไปก็จะเป็นการเสวนาธรรมกันในเรื่องไปปลูกป่ากับหลวงปู่พุทธอิสระนะคะคำ หัวข้อสนทนาวันนี้ง่ายๆนะคะแต่มากด้วยบุญนะคะมากด้วยบุญอันยิ่งใหญ่ที่เราทำคุณงามความดีเพื่อแผ่นดินเพื่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานของพวกเราและก็คืนความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำและก็เขียวขจีให้กับโลกของเราด้วยค่ะนั่นก็คือหัวข้อสนท นากันในเรื่องไปปลูกป่ากับหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ หัวข้อง่ายๆแต่มากด้วยสาระและก็ความรู้สึกของพวกเราทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีผู้ร่วมรายการนะคะพี่ปูแขรดานะคะเป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้คุณทิวก็จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการปลูกป่าในสถานที่ต่างๆที่ผ่านมาแล้วปัจจุบันแล้วก็อนาคตข้างหน้าค่ะคุณทิวจะเป็นผู้ให้คำตอบในเรื่องการปลูกป่าในส่วนนี้นะคะ การดำเนินรายการนั้นเป็นส่วนของพี่ปูแขรดานะคะ แล้วก็จะมีผู้เข้าร่วมพูดคุยนะคะ จากลูกๆหลานๆชาวเวทีแจ้งวัฒนะ และก็ลูกหลานชาวธรรมะอิสระนะคะ อีกสองท่านด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมากด้วยอรรถรสนะคะในการพูดคุยและสนทนากันค่ะค่ะพี่หลานคนหนึ่งนะคะที่จะร่วมพูดคุยกันปลูกป่า แล้วก็พี่อะไรเอ่ยที่ได้รับการติดต่อจากทางด้านคุณเอที่ดูแลเรื่องเอ่อจอมพระแล้วก็น้ำดื่มค่ะเรียนเชิญพี่เอโทรหาพี่คนนั้นแล้วก็เชิญพี่เขาเข้ามาร่วมวงเสวนาได้เลยนะคะแล้วอีกท่านหนึ่งก็คือคุณมหาหยกนะคะมหาหยกก็จะมาร่วมพูดคุยในช่วง
ก็เจ๊ดาวก็สั่งเจ๊ดาว ส่งซิกมาเลย เจ๊ดาวส่งซิกมา
ไม่ต้องทำงานเขาส่งกัน ไม่ เพราะอะไรเพราะสมัยก่อนถูกเคยทำ ช่วงนี้มันจะไปถ่ายรูปแล้วก็ขอไม่มีใครจะไปถ่ายรูปเลย ใช่ไหมไอ้นี่จะไปถ่ายรูปได้ก่อนถ่าย